โอ้โหเรียบร้อยตัวแรกครับผู้ชม กับปลาช่อนนะ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ ตัวแรกครับตัวแรก โอเคครับผม ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้ ไม่ได้ถ่ายไว้ อ้วนเลย นี่ ไงฮะ โอเคครับผม หนึ่งตัวหนึ่งตัว
แล้วยิงตำรวจไม่ยิงใคร ตายแหกไปแหกแล้วแหกอีกยิงตำรวจบาดเจ็บล้มตายทุกครั้ง ก็ในเมื่อกบถูกตั้งหลักช่องแง็บไปบอกกับตำรวจที่เป็นนายเวรของเขาว่า ไอ้เสือที่ว่าแน่ก็ยิงตายมาหลายสิบศพแล้ว กระดูกเอ้ยเขี้ยวหมูสับเอ้ยพระเครื่องเอ้ยก็ยิงตายมาหลายศพ ผมไม่ได้ลงเอง ผมเชื่อว่ากบดีไม่ถูกชีวิตคนชั่วที่ผิดกฎหมาย ที่ว่ามันเหนียวหายตัวได้เพราะมันยังไม่ถึง แต่พอมันมาเจอกับผมเป็น
เรียบร้อยครับผมใช้วิชามารนะตีไม่กิน เกี่ยวเลยอะ
แต่ไม่มีความเชื่อว่า
ตีไม่กินเกี่ยวเลยอะ
ไอ้เคยบอกว่าจะให้การที่ชั้นศาล
กบครับกบ
ลุงนั้นเป็นลูกผู้ชายแม้จะโกรธแต่ไม่
ในกบหนึ่งตัว แล้วก็ปลาช่อน2ตัว มันจับยากหน่อยนะ ผมขี้เกียจเทครับผมมันไม่ได้เยอะ นี่ช่อนสวยๆตัวหนึ่ง แล้วก็ โอ้ยดื้อจริงๆไหน แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งมันดื้อครับผม ไอ้ดื้อโห เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยว นี่ได้แล้ว เดี๋ยวช่อน เล็กกว่านั้นหน่อยตัวหนึ่ง โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ เกิดรอดแห้วไปอีกวันหนึ่งครับผม ถ้าชอบไปลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนแล้วไปตกปลาอะไร รอติดตามชมกันนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับผม